สวัสดีครับมาดูวัตถุมงคลอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะทางโซเชียลแล้วก็ วงการพระเครื่องนะแล้วก็ ที่ว่าที่มีคนพูดว่านะครับถนนทุกสายนะแล้ว มุ่งตรงสู่สุพรรณบุรีนะครับวัดหนองทรายก็คือนี่อาจารย์ดิเรกนะ อาจารย์ดิเรกเดี๋ยวดูนี่ดีกว่านี่นะอาจารย์ดิเรกนี่นะ วัดหนองทรายพระอาจารย์ดิเรก อันนี้เป็นการประกวดพระอ๋อ หกห้านะฮะ เดี๋ยวดู ตรงนี้จะเป็น ฉลองวิหารนะครับ จะเป็นสองพิมพ์นะต้องขายคู่กันนะครับคู่กัน ฉลองวิหารเนื้อทองแดงนะครับเหรียญใหญ่กับเหรียญเล็กเหรียญใหญ่จะเป็นนั่งเต็มองค์นะครับสองสี่เอ่อสองห้าหก เหรียญเล็กจะเป็นครึ่งองค์ มือใหญ่เนี่ยน่าจะเปิดกันถึง หกพัน แล้วชุดนี้นะครับที่ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปถึง หกพัน นะ อาจารย์ดิเรกพระทุกรุ่นนะอาจารย์จะเป็น ผู้ออกแบบนะครับ ออกแบบเองทั้งหมดนะครับ คู่นี้นะครับคู่นี้นะคู่นี้นะมีคู่เดียวนะครับเอา สี่พัน นะครับ สี่พัน บาท ยกคู่เลยนะครับ แล้วก็กล่องไม้ขีดนะครับด้านในจะเป็น พระปกนี่พระปกแบบนี้นะครับ วัตถุมงคลของอาจารย์ทำน้อยมากๆนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับประกาศหยุดสร้างสามปีนะครับ หลังเขียนว่าอาจารย์เลขนะครับต่อโค้ด พระปกเนี่ยอยู่ในกล่องไม้ขีดเนี่ยเอาพันห้านะครับพันห้าร้อยบาท ได้มาหน่อยอย่างละหน่อยนะครับ เหรียญสามเกอนะครับสามเกอพายเงินนะครับ สามเกลอพายเงินพันสองนะครับพันสองร้อยบาท มีสามเหรียญ สวยๆนะอาจารย์แกะ อาจารย์เป็นผู้ออกแบบทุกรุ่นนะครับ สามเกลอพายเงิน แล้วก็รูปเหมือนปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊มอาจารย์เหล็กนะครับ เอาพันห้านะครับพันห้าเนื้อทองแดง อาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับ ถนนทุกสายเลี้ยวเข้าสู่สุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระกำลังพระกำลังมาแรงนะครับ พระออกแบบสวยงามทุกรุ่นนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ